เอาละครับคุณผู้ชมครับดื่มด่ำกับบรรยากาศการคว้าแชมป์ของวิวกลวุฒิไปแล้วครับคลิปล่าสุดคลิปนี้เรียกว่าโด่งดังกันทั่วโลกไทยผู้ปราบจีนเหลือจะเชื่อต่างชาติถึงกับออกมาคารวะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากๆนะครับที่ออกมาซูฮกวิวกลวุฒิอายุน้อยแต่ว่าได้ถึงร้อยแชมป์ซึ่งมีคอมเมนต์ออกมาพูดถึงชาวไทยเราประมาณหมื่นคอมเมนต์นะครับที่ออกมาการันตีว่าอันดับหนึ่งสมควรแล้วจริงๆกับวิวกลวุฒิหลังจากคว้าแชมป์ปราบลู่กว้างซูมาสองต่อศูนย์เซตแบบสกอร์ขาดลอยมากๆ ยี่สิบเอ็ดต่อหก และก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ซึ่งก็เรียกว่ามีคอมเมนต์ออกมาเยอะแยะมากมายครับแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดวงการแบดมินตันกันบ้างครับที่สร้างชื่อเสียงอย่างฮือฮาและก็ล้นหลามมากๆหลังจากที่วิวกลวุฒิของเราครับสามารถคว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นและทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งของโลกมาครองได้สำเร็จนะครับโดยการชนะลู่กวางซูสองต่อศูนย์เซตก่อนหน้านี้เนี่ยก็ชนะมาแบบรัวๆนะสองต่อศูนย์เซตทั้งสามเกมเลยทางในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศถือว่ามีผลงานที่น่าเหลือเชื่อนะครับแล้วมันก็เลยทำให้สื่อต่างชาติเนี่ยออกมาชื่นชมรวมถึงคอมเมนต์ต่างชาติที่พูดถึงเยอะมากและก็ออกมาซูฮกความนิ่งกับอายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีครับแต่ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกได้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับมันเป็นช่วงที่ท็อปฟอร์มเป็นช่วงที่พีคสุดๆของเจ้าตัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับเขาบอกว่าวิวสามารถครองเกมด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เหนือกว่าทุกทีมในซูเปอร์เจ็ดห้าศูนย์นี่มันเหนือจริงมากๆเมื่อฉันดูแมตช์นี้แล้วเนี่ยดูเหมือนเป็นแมตช์รอบแรกมากกว่ารอบชิงชนะเลิศการเล่นที่ยอดเยี่ยมจากมือวางอันดับหนึ่งของโลกคนใหม่นั้นทำให้ฉันตื่นตาตื่นใจและก็ตะลึงมากๆเนี่ยครับอันนี้เป็นคอมเมนต์จากฝรั่งนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกลวุฒินั้นมีสมาธิสูงและก็มีพฤติกรรมที่สุภาพมากการครองระดับที่บ้าคลั่งโดยกุลวุฒิเนี่ยรู้สึกเหมือนลู่กว้างซูไม่เคยอยู่ในเกมเลยซะงั้นและก็ไม่เคยเห็นวิวกลวุฒิครองเกมได้นานขนาดนี้มาก่อนดูเหมือนว่าเขาจะพัฒนาฝีมือขึ้นมามากแล้วจริงๆแต่ละเม็ดเนี่ยชื่นชมแบบเราอ่านไปเราก็ยิ้มตามไปด้วยนะครับคือฝรั่งเขาก็ยินดีนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโซนเอเชียที่เขาเหมือนติดตามฟอร์มของวิวกลวุฒิเป็นพิเศษนะครับเอามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าตอนนี้วิวกลวุฒิอยู่ในสภาพที่ดีมากเล่นได้อย่างมั่นคงและฉันเองก็ตั้งตารอที่จะชมเกมกับอักเซลหรือว่าซี่ยูจี้ก็เป็นผู้เล่นจากเดนมาร์กนะครับอักเซลเนี่ยก็เป็นแชมป์โอลิมปิกด้วยซึ่งก็ชิงกับวิวกลวุฒินั่นแหละครับแล้ววิวเนี่ยกลายเป็นว่าแพ้ในเกมนั้นมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่านี่คือนัดชิงชนะเลิศที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูลำเอียงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยและวิวกลวุฒิเองเหมาะสมกับการที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันและฉันเองก็เบื่อการครอบงำของจีนแล้วฉันดีใจที่วิวกลวุฒิชนะได้อย่างง่ายดายเอาง่ายๆเลยคือไทยเราเนี่ยเป็นผู้ปราบนักแบดมินตันจากจีนโดยเฉพาะนะครับคือเราชนะมาหมดนะ ก็ถือว่าเป็นของแสลงของทีมชาติจีนเหมือนกันซึ่งก็มาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมลู่กว้างซูถึงเล่นได้แบบนั้นในรอบชิงชนะเลิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาแล้วหลายรายบางทีเขาอาจจะประมาทเกินไปแต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับวิวกุลวุฒิด้วยนี่เป็นคอมเมนต์จากจีนครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าชายคนนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นในวิสัยทัศน์ของเขานะและประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายการแข่งขันแบบนี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่วิวกุลวุฒิบุกอยู่ฝ่ายเดียวและก็ไม่มีใครคาดคิดว่าลู่กว้างซูจะเอาชนะได้ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกุลวุฒิคือนักฆ่าชาวจีนการเล่นที่บ้าคลั่งของเขานั้นทำให้ฉันเองก็เป็นกังวลกับผู้เล่นของเรารายต่อไปที่อาจจะถูกวิวกุลวุฒิสามารถเอาชนะได้อีกคนนึงนี่ก็เป็นคอมเมนต์จีนเลยครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่บ้าระห่ำมากมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆมากมายเลยเฉินยูเฟยก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้และคริสโตเองก็ชนะผู้เล่นชื่อดังหลายคนส่วนวิวกลวุฒิเองเป็นอันดับหนึ่งของโลกและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพและเขาเองก็มีความนิ่งมากกับอายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีซึ่งก็ต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกลวุฒิสุดยอดคนไทยยอดเยี่ยมจริงๆเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยการชนะสองต่อศูนย์เซตถือเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงและคู่ควรกับสถานะมือวางอันดับหนึ่งของโลกต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสี่แชมป์ในปีนี้เนี่ยสมควรแล้วที่จะเป็นมือหนึ่งของโลกและฉันเองก็ขอแสดงความยินดีกับวิวกลวุฒิด้วยซึ่งก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับคือมีคอมเมนต์เยอะมากอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นับหมื่นนับพันคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่ากลวุฒิเป็นผู้เล่นคนเดียวที่สม่ำเสมอที่สุดในขณะนี้ความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจของเขาเนี่ยมีน้อยมากและเขามีความเยือกเย็นมีพลังที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้คนอื่นได้เขาสามารถแทรกแซงหรือว่าเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วในด้านของการป้องกันเนี่ยเขาก็แข็งแกร่งเท่ากับกำแพงเมืองจีนโอ้โหคอมเมนต์นี้สุดยอดจริงๆครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีทักษะสง่างามที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยซึ่งการเล่นในวันนี้เขาเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเหมาะสมกับการเป็นอันดับหนึ่งของโลกต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวิวกลวุฒิคุณทำได้ดีแล้วฉันภูมิใจในตัวคุณมากตอนนี้คุณคืออันดับหนึ่งของโลกแล้วเส้นทางของคุณเนี่ยยังต้องเดินอีกยาวไกลและฉันเองก็ขอให้คุณโชคดีในการแข่งขันที่คุณใฝ่ฝันซึ่งก็ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ากุลวุฒิในตอนนี้เนี่ยชนะได้อย่างง่ายดายและเขาก็เป็นเครื่องจักรสังหารผู้เล่นคุณภาพของจีนหลายคนรวมถึงผู้เล่นในเอเชียด้วยต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆวิวกุลวุฒิเป็นการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจและคุณเองก็แสดงให้เห็นว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งทั้งหมดของเขาจริงๆเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกเป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันเป็นเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกที่ปารีสเป็นแชมป์เอเชียคนปัจจุบันและวันนี้เขาสามารถคว้าแชมป์เวิลด์ทัวร์ครั้งที่สามในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า รวมถึงอินโดนีเซียมาสเตอร์ไทยแลนด์โอเพ่นสิงคโปร์โอเพ่นซึ่งก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้น่าจะเป็นปีทองของวิวกลวุฒิแหละครับที่สามารถคว้ามาแล้ว สี่ แชมป์กับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห นี่มันบ้าไปจริงๆ ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าวิวกลวุฒิวันนี้เนี่ยคุณมาโหมดดุร้ายจริงๆทำไมวิกเตอร์ถึงไม่มีโอกาสลงเล่น แต่ยังไงก็ขอยินดีด้วยกับแชมป์โลกคนปัจจุบันคุณมีการเล่นที่ยอดเยี่ยมและสมกับการเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งก็มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ไม่มีนักกีฬาเดี่ยวชาวจีนคนใดเทียบเท่ากับวิวกลวุฒิได้แล้ว ชายไทยคนนี้เปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่ดุดันขึ้นและก็รวดเร็วขึ้น ก็ถ้าเกิดใครมองจริงๆ ใครติดตามจริงๆเนี่ยในโอลิมปิกวิวกลวุฒิจะไม่ได้แบบดุดันขนาดนี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้คือดุดันมาก พอเห็นจุดอ่อนของคู่แข่งแล้ว ก็ย้ำไปที่เดิมอยู่หลายต่อหลายครั้งเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแหละที่น่าสนใจมากๆ ว่ามีการพัฒนาก้าวกระโดดจริงๆ หลังจากการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าเป็นการเล่นที่น่ากลัวที่สุดของวิวกลวุฒิและฉันเองก็ให้คะแนนลู่กว้างซูเนี่ยเพียงแค่หนึ่งเต็มสิบ ซึ่งการเล่นในเกมนี้มันไม่เหมาะสมกับการแข่งขันชิงชนะเลิศ เพราะว่าเป็นฝ่ายคนไทยที่บุกหนักและสนุกอยู่ฝ่ายเดียว ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าลู่กว้างซูเนี่ยเสียโอกาสที่มอบให้เขาไป แม้ว่าพวกเขาจะมีข้อได้เปรียบหลายด้าน แต่ว่าวิกุลวุฒิก็เป็นแชมป์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นวันนี้การเล่นของเขาฉันภูมิใจมากๆ และฉันนี้ก็จะติดตามฟอร์มของคุณไปตลอดกาลโอ้โหเมนนี้ <laughs> อยากจะติดตามไปตลอดกาลเลยนะครับ ซึ่งก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าน่ากลัวมาก ร่างกายของวิวกลวุฒินั้นแทบจะขดตัวเหมือนกิ้งก่า เพื่อที่จะเตรียมโจมตีคู่แข่ง ซึ่งก็ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยแบดมินตันโลกทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้ง และก็เยี่ยมมาก ตอนนี้วิวกลวุฒิคุณเหนือกว่าคนอื่นแล้วจริงๆ หรือว่ายังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่านี่มันเหมือนกับการเล่นของวิวกลวุฒิที่สนุกอยู่ฝ่ายเดียว และลู่กว้างซูเองเหมือนเขากำลัง warm up อยู่ และนี่แหละคือทั้งหมดของความเก่งตัวเขาเองแหม ลู่กวางซูก็โดนแฟนจีนโดนแฟนเอเชียถล่มยับเลยครับ เพราะมันเหมือนเกมนัดชิงที่มันไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่เหมือนนัดชิงนะครับ ลู่กวางซูพยายามสู้นะแต่เขาสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีอาการล้าในตัวด้วย ดูจากการเล่นดูจากการเคลื่อนที่แล้ว ความสดความพีคและก็ความฟิตเนี่ยวิวกลวุฒิเหนือกว่าเยอะมาก ซึ่งก็มาต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าวิวกลวุฒิเหมือนมีพุงนะ แต่ว่าตัวของเขาเองมีความคล่องตัวสูงมากทั้ง speed แล้วก็ความแรงในการตีฉันเหลือจะเชื่อจริงๆกับหุ่นนักกีฬาแบบนี้ แต่ว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของโลก ไม่มีข้อกังขาและก็ไร้ข้อสงสัยไปแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนทั่วโลกทั้งอินเดียเอ่ยทั้งจีนทั้งไต้หวันทั้งฮ่องกงหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นรวมไปถึงเกาหลีใต้นะครับที่ออกมาชื่นชมและก็ซูฮกวิวกลวุฒิเยอะมาก หลังจากที่คว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นและก็พังอาจขึ้นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งก็เป็นแชมป์ที่สี่ของปีนี้ด้วยสำหรับเงินรางวัลที่วิวกลวุฒิได้นะครับคนเดียวรับนอนๆนะ ส องจุดสี่ ล้านบาท เรียกว่าเป็นแชมป์ไม่พอครับยังรวยเละอีกต่างหาก ซึ่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับก็จะมีทัวร์นาเมนต์อินเดียโอเพ่นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้กับการแข่งขันแบดมินตันของไทยเราครับทั้งทีมคู่ผสมทั้งทีมเดี่ยวเนี่ยเราก็คว้าแชมป์มาแล้วแบบยิ่งใหญ่ยังไงก็รอชมรอติดตามกันนะครับให้กำลังใจนักกีฬาไทยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย